หอรัชมงคล สวนหลวงรเก้า
นี่แผนที่หรือเปล่าครับปู่
ใช่แล้วล่ะ และเป็นแผนที่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงทำขึ้นเองเลยนะ เพราะลงไปสำรวจพื้นที่ต่างๆด้วยพระองค์เองทำให้เป็นแผนที่ที่ละเอียดและอัปเดตกว่าของใครๆเลยล่ะ
โห แม่เคยเล่าให้ฟังว่าปู่เคยตามเสด็จพระองค์ด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่ ปู่โชคดีมากๆเลยนะ เพราะการตามเสด็จครั้งแรกก็เกิดโครงการพระราชดำริโครงการแรกเลยละจำได้แม่นว่าวันนั้นที่บ้านห้วยมงคลอำเภอหัวหินเป็นวันที่ลำบากและทุลักทุเลมากรถก็ติดลมแต่พระองค์ก็ไม่สั่งให้เราหยุดหรือถอยเลยละทรงมุ่งมั่นที่จะไปดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆ อืม
ไปดูโครงการพระราชดำริโครงการแรกกันไหม
จัดไปสิครับ
ถนนบ้านห้วยมงคล อำเภอหัวหิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดมีเด็กอยู่ อืม เป็นไรไหมหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
ขับยังไงของเองเนี่ยถ้าลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงฮะคราวหลังต้องระวังให้มากกว่านี้รู้ไหม
เออผมขอโทษครับผมไม่ทันเห็นครับ หัวหน้าครับ ผมขอลาออก
จะหาว่ายังไงนะ
ผมไม่ไหวแล้วครับ เมื่อวานก็ฝนตกจนทำงานไม่ได้ วันก่อนพวกเราก็เป็นไข้มาลาเรียไปอีกสองคน เราไม่มีทางสร้างถนนนี่ได้หรอกครับ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยดูสิตรงนี้เขาทำทางแล้ว โอ้ยขอบใจนะพ่อหนุ่ม ลุงหามคนไข้มาตั้งแต่เช้า คิดว่ามันจะตายกลางทางซะแล้ว
ถ้ามีคนไข้ก็ต้องหามกันออกมาแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ ก็มันมีแต่ทางลากซุงรถรามันก็เข้าไปไม่ได้นะ แล้วเวลาจะเอาผักไปขายในเมืองทีหนึ่งก็ต้องขนกันสองสามวันนู่นผักเน่าหมด ถ้ามีถนนแบบนี้พวกลุงก็จะได้อยู่ดีกินดีกับเขาบ้างแล้วนะ ขอบใจมากๆเลย
ต้องไปขอบคุณในหลวงนะครับท่านดำริให้สร้าง
โอ้เป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆเอาละลุงไปก่อนนะ
หัวหน้าจะทำอะไรเหรอครับ
ก็เองลาออกแล้วข้าก็ต้องขับเองสิวะ
ผมขอโทษครับ ขอให้ผมทำเถอะครับ
อืม
เอาระวังนะจะติดเครื่องแล้ว
เมืองไทยสมัยก่อนนี้ลำบากจริงๆ กว่าจะพัฒนามาจนทุกวันนี้ พระองค์น่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ
ที่จริงทางภาครัฐเขาก็ทำหน้าที่พัฒนาเต็มที่นะส่วนพระองค์ก็ทรงช่วยพัฒนาควบคู่ไปด้วยแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะที่คนคนหนึ่งทุ่มเทแก้ปัญหาตามที่ต่างๆจนเป็นโครงการพระราชดำริถึง สี่พันแปดร้อยสิบ โครงการ และทุกโครงการก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งนั้น เออข้างนอกมีงานประดิษฐ์ของพระองค์ท่านด้วยนะไปดูกันไหมล่ะ
ไปค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้ไปเห็นโครงการพระราชดำริโครงการแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เกิดขึ้นที่บ้านห้วยมงคลอำเภอหัวหิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพระราชดำริอีกกว่า สี่พัน โครงการ และทั้งหมดเป็นโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยทั้งนั้น
เมฆทำอะไรอยู่
<laughs> ฝนหลวงเนี่ยฉันเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นของจริงเลย เราไปดูกันดีกว่า โอ้ทำไมมันดูแล้งแบบนี้เนี่ย
แก่นแก้วหายไปไหน
ได้แมวแล้ว
แก่นแก้ว
เฮ้ยหยุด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 บ่ต้องแห่นางแมวกันแล้ว
ทดลองทำฝนนี่มันอีหยังอะผู้ใหญ่